หัวข้อหลักในวันนี้มีทั้งหมด สาม ตัวละคร ก่อนที่จะเข้าสู่รายการ บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ M2Ntermgame ครับผม คนแรกคือ Yukes นักบุญผู้ใช้เวทไฟ โดยค่า stat พื้นฐาน hit point นี่ออกจะน้อย ก็เป็นทรงของนักบุญอยู่แล้วนะ แต่สิ่งที่เอสสะดุดตามากที่สุดอะไม่ใช่พลังโจมตีเวท แต่เป็นพลัง speed ที่สูงเด่นมากในสายนักบุญ เฮ้ย นักบุญ speed สูงเวอร์มาก แซงลินเน็ตด้วยนะแก อยากรู้ว่าทำไม speed เยอะ เดี๋ยวไปดู skill น่าสนใจที่จะใช้กันต่อไปนี้ skill น่าสนใจของยุคอย่าเรียกว่าน่าสนใจเลย คือมันไม่น่าสนใจทั้งแผงเลยนะ ทั้งเบรกคาถากับไฟเดี่ยวที่ลุ้น หนึ่งถึงเจ็ด ฮิต และมีโอกาสทำร้ายตัวเอง ไหนจะมีการ regen heal แถวหน้า แล้วก็ต้องมาลุ้น buff regen เอส พี แล้วก็ heal แถวหน้า แล้วก็ลุ้นคนที่โดน heal ได้รับ บี พี บวกหนึ่ง มันน่าสนใจขนาดนั้นหรือ ส่วน skill ไม้ตายนี่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวมาก ดูเหมือนว่าจะซับให้เฉพาะตัวละครที่เป็นนักรบ ถ้าเป็นเอสนะ เอสคิดว่านะ ใช้โซลอนน่าจะดีกว่า ความน่าแนะนำนะ ยู ศูนย์ เถอะ อย่าไปอัพมันเลย แต่ passive ก็แอบน่าสนใจนะ ที่มีการ regen hit point และก็ เอส พี ทุกแถว แต่ก็ต้นพังต่อให้ข้างในดี ต้นพังก็จบนะจ๊ะ ประดับ Awake สี่ ถ้าคิดจะเอามาให้ลินเน็ตพอได้ hit point และ speed ที่เยอะ คิดผิดคิดใหม่ มีตัวอื่นที่ดีกว่านี้ ฉะนั้นอย่าไป Awake เลย ของสวมใส่นะ แนะนำนะ ถ้ามันจำใจต้องปั้นจริงๆนะ ถ้าที่จะใช้ก็เอาไว้สำหรับเล่นหอ นักบุญก็เพียงพอเอาไว้ heal ก่อนได้เปรียบแล้วค่อย finale ด้วยการเบรก ส่วนใหญ่จะเน้นสำหรับบอสที่อยู่ใน phase แรกคือ phase โดนกายภาพครับ top สาม ของบทบาทที่น่าสนใจ ถ้าเป็นสายโจมตีไฟยังไงก็ต้องท่านไซรัส แต่ถ้าอยากได้ heal แรงๆแบบ heal ทุกแถวก็ต้องหมอพิมโรสเท่านั้น สรุปนะครับ หิน Awake ของยุกอะถ้าเผลอได้มานะ ย่อยทิ้งไปได้เลย ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เคสเดียวกับมินลอร์ดนะ แต่มันต่างกับพอม พอมยังโอเค ให้ เอ สาม ได้ แต่ยุกอะต่อให้ปรับแก้อะไรจากทางของญี่ปุ่นมันไม่เกิดนะ อันนี้เรื่องจริง ฉะนั้นรอเนปตี้กันเถิด คนที่สอง Sarisa เออ ขอเรียกว่าเจสาลี่แล้วกันนะ เจสาลี่ก็จะเป็นโจรผู้มี skill ไฟเหมือนกันนะ และสิ่งที่น่าสนใจคือค่า stat พื้นฐานนี้ก็จะออกแนวคล้ายทรงโจร แล้วก็บทบาทเนี่ยที่ค่อนข้างไปทางคล้ายบิโอล่า แล้วก็มีพลังโจมตีเวทที่ดูเหมือนว่าจะแอบสูสีกับเอลิซานะ เพราะว่านางอ่ะ ก็มี skill heal นะ เดี๋ยวดูใน skill น่าสนใจต่อ skill น่าสนใจของนางนี่ก็จะคล้ายๆกับวิโอลาที่อัปเกรดขึ้นก็คือมีการลดพลังโจมตีสองข้างเสร็จแล้วก็ส่องจุดอ่อนจากนั้นก็ ถอยกลับไปข้างหลัง และนอกจากนี้ยังมีการแบบลดต้านทานดาบต้านมีดต้านไฟเหมาะสำหรับทีมดาบทีมมีดทีมไฟ แล้วก็มีการ heal แถวหน้าเหมาะสำหรับลงหอโจรแต่สำหรับเอสมองว่าไม่จำเป็นเลยนะ จริงๆ ส่วน skill อันนี้เป็น skill เบรกที่เอาไว้แบบว่าเบรกตัดโล่สุ่มสี่ฮิตพอเบรกสำเร็จเสร็จนะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะไม่เกี่ยวก็ยังถอยหลังเพราะ skill นี้เอสเน้นเฉพาะ skill ที่ตีเสร็จแล้วหลบไปข้างหลังครับ มักจะไว้ยืนคู่กับ tank skill ไม้ตายนี้ก็จะดี กว่า skill อีกอันหนึ่งที่ skill นั้นอ่ะมันสุ่มสี่ฮิตแต่อันนี้เล็งเป้าเดี่ยวห้าฮิตพอเสร็จแล้วก็ถอยไปข้างหลัง ส่วนตัว ยู เก้า แล้วจบฮะไม่ได้ใช้เยอะเดี๋ยวมีตัวมีดตัวอื่นที่ดีกว่านางอีก passive ของนางก็น่าสนใจเป็นทั้งกระเป๋า Regen เอช พี ให้กับเพื่อนข้างหน้าแล้วก็เป็นกระเป๋าเพิ่มพลังโจมตีกายภาพซึ่งตรงข้ามกับเอลิซาที่เป็นกระเป๋าเพิ่มพลังโจมตีเวทนะจ๊ะ ประดับ Awake สี่สิ่งที่น่าสนใจก็คือการ regen ให้คู่หูของผู้ใช้ถ้า อยู่ผู้ใช้อยู่ข้างหลังซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นประดับสำหรับพวก ตัวบทบาทกระเป๋าอะเนาะซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องติดให้สาลี่ก็ได้ตัวอื่นก็ได้ที่ทำหน้าที่เป็นกระเป๋า ครับ ของน่าสงสัยของสาลี่เอสก็ได้คิดมาแล้วอย่างชัดเจนก็คือสาลี่เนี่ยน่าจะเหมาะกับสาย heal เอาไว้ลง content กับหอโจรมากกว่าเพราะว่าตำแหน่งตัวมีดที่เป็น support อะแค่โซเนียก็เพียงพอแล้วฮะ top สามของบทบาทยอดนิยมถ้าอยากได้ตัวตัดโล่ที่ได้จำนวนเยอะให้รอคานารี่ส่วนโซเนียสามารถลด debuff ได้เข้มข้นกว่าโดยเฉพาะ debuff โจมตีนะฮะส่วน debuff ต้านทานอะไรเนี้ย Sarisa จะเหนือกว่า และก็ด้าน healer สำหรับประจำทีมโจรยังไง Sarisa ก็ดีกว่า ถึงแม้ว่าใช้คลาสทดแทนได้นะเผื่อจะแก้สถานการณ์เพราะว่า healer สำหรับหอโจรไม่ค่อยได้ใช้ฮะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเจสาลี่นะจริงๆก็อัปเกรดมาจากเจวีนั่นแหละแล้วก็มีฟังก์ชัน healer ได้ด้วยนะ แต่ส่วนตัวเอสมักจะเน้นไปที่ทางสายเวทมากกว่าก็คือเอาไว้ heal แล้วก็มี debuff ลดต้านทานอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนตัวน่ากดไหมอ่ะโซเนียมาแล้วอ่ะก็ใครมีโซเนียก็ไม่ต้องกดหรอกหรืออดทนหน่อยรอคานารี่แล้วดีกว่า นะ คนสุดท้าย Aedelgard ขอเรียกย่อๆว่าท่านหญิงแอดนะฮะ โดยหญิงแอดเนี่ยก็จะมีความสามารถในการเน้นโจมตีดาบเป็นหลัก แล้วก็มี hit point ที่โอเคดีมาก พลังโจมตีกายภาพนี่ก็แอบสูสีพอๆกับเฟียเร่ก็จริงอยู่เนาะ speed นี่ก็อาจจะสูสีกับรอนโดนะ แล้วก็อืมทั้งหมดก็มีประมาณนี้ฮะ skill น่าสนใจของหญิงแอดที่เอสได้พิจารณาก็จะมีดาบสามฮิตที่เป็นแบบเดี่ยวกับแบบสุ่ม แต่แบบสุ่มจะพิเศษเพราะมันต้องไป combo โดยการทำให้ศัตรูติดสถานะถูกยั่วยุจากตัวหญิงแอด เพื่อให้หญิงแอดใช้ท่า nuke ได้สองแบบ แต่ละแบบจะมีระดับแตกต่างกันไป ซึ่งนิยมใช้แบบ nuke จัมโบ้จะดีกว่าก็จะได้ potency เก้าร้อย คูณ หนึ่งจุดสาม เท่า หากไปตีใส่ศัตรูที่ติด Provoke นะฮะ และก็สามารถ combo กับ ultimate ได้นะฮะ เดี๋ยวไปดู skill ไม้ตาย เพราะ skill ไม้ตายของหญิงแอด ถ้ากดปุ๊บก็จะทำให้ Regen เอส พี เต็มถังเลยฮะ เนี่ยแหละมัน combo คู่กับท่า nuke จัมโบ้ก็คือกดต่อจากนั้นฮะ passive น่าสนใจของหญิงแอดก็จะมีการ Regen เอส พี แล้วก็ เอช พี หากถูกโจมตี แต่กรณีฟื้นฟู Hit Point จะต้องถูกตีจากศัตรูที่มีสถานะถูกยั่วยุนะครับ ประดับ Awake สี่ของหญิงแอดคือดีมาก นอกจากจะเพิ่ม damage ดาบได้แล้ว ยังเพิ่มการ regen เอส พี บวก ยี่สิบ หน่วย ซึ่งเหมาะกับนักดาบหลายๆตัว และมันตอบโจทย์มาก เพราะว่านักรบสมัยนี้ขาด เอส พี กันเยอะมากเลยต้องการ regen ด่วนนะ อาวุธสวมใส่ของหญิงแอดนะฮะ ถ้าเกิดต้องการขยาย damage ให้มากขึ้นสำหรับสายเปควรจะมี Awake สี่ของบาเจโล อาวุธที่เอสจะแนะนำก็คืออาวุธ Stalwart นะฮะ แต่ถ้ามี Fortune ก็คือให้เอา Fortune ไปควบคู่กับ Awake สี่ของบาเจโล อนาคตอาจจะต้องรออาวุธสวรรค์ที่เป็นแบบที่สอง ซึ่งสามารถขยาย cap damage ได้เหมือนกับอาวุธ Stalwart นะฮะ top สามของบทบาทยอดนิยมนะครับสำหรับตำแหน่งดาบยังไงก็ต้องรอท่านหญิงเอริก้านะฮะ ถึงจะดีกว่ารองลงมาก็ เอ ทู กับรอนโด แล้วก็สำหรับสายแท้งอ่ะ เอสว่ารอคานารีดีกว่า และที่สำคัญนะ กดหา Awake สี่ของอีเดียให้ได้ เพราะจะได้ combo กับคานารีได้ง่ายขึ้น นี่คือไฟบังคับที่ทำให้คานารีติด top tank อันดับหนึ่ง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า หญิงแอดอ่ะจริงๆนุกจัมโบ้เนี่ยก็นุกไส้ไหลและรุนแรงมากอยู่ แต่ข้อเสียคือท่าเนี้ยมันใช้ต่อเนื่องกันไม่ได้ ถ้าจะให้ต่อเนื่องเนี้ยไปรออีกทีก็ชาน่านี่แหละ ชาน่าที่มีอเวกสี่นะ ซึ่งอันนี้เอสจะยังไม่พูดนะ เพราะมันเป็นเรื่องไกลตัว ฉะนั้นน่ะ ถ้าจะคิดจะกดหญิงแอดอ่ะ เอสก็ได้เช็คดูนะ ใน top สามบทบาทยังไงก็ต้อง เอริก้ารอเอริก้าดีกว่านะ วิเคราะห์แบนเนอร์หลังวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ สำหรับใครที่คิดจะกดแก๊งสาม ครอมรอดเดียนนะ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ข้ามได้ข้ามเลย พวกนี้เป็นตัว non limited เดี๋ยวเจอนอกรอบ ส่วนตัวถ้าได้มาแบบต้นเกมแบบว่าถ้าพวกเขาเข้า encounter อยากจะให้ลุ้น Sarisa กันมากกว่า ส่วนพวกตัว collab เนียออโตมาตานะ ไอ้ ทู บี ไนน์ เอส เอ ทู เนี่ย เอสก็แนะนำว่าให้รอ เอ ทู แบบตู้หกดาวจะดีกว่า ส่วนเลอแมข้ามไปเนาะไม่จำเป็นเดี๋ยวก็แหกได้ และ เพื่อโอกาสที่ทุกคนจะไม่ต้องเสียทัพทีมไปมากกว่านี้ รอเนฟตี้เท่านั้นนะฮะ หลังจากที่ได้ฟังรีวิวของแก๊งสาม คอมรอเดียน ยูค Sarisa และ Aedelgard แล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะรู้ว่า พวก Non-Limited มีความหมายว่าอย่างไร และทำไมเนฟตี้ถึงสำคัญกว่า อ่าแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ